สวัสดีครับพ่อพี่น้องปองปายสุขผู้ชมครับสวัสดี FC ทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้า เช่นเก่าเช่นเคยอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์1997ครับ เวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์ของอุบลสายัณต์ซาวด์ ช่วงนี้นะครับยังรับงานอยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าว่างการมางานครับมื้อนี้ มีออกแน่กะ มีออกแน่อยู่ครับ ออนตัว C ก็ออก F3 ก็ออกมื้อนี้ F1 ก็ออกครับผม ส่วนออนตัว2เรา ยังไม่มีงานครับมีงานที่25มกราคมก็ยกเลิกไปแล้วนะ29มกราคมครับโอ้ช่วงนี้มื้อ นี้18มกราคม และอีก หลายมือครับ จะได้กับฝากไว้นะครับสำหรับบนสายซาว1997กับเวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์ครับ ครับยังว่างยังรับงานคือเก่า รถแห่ ออนรถแห่น้อยซีกำลังสิออกงาน นี่ครับไปสนใจ บนสายซาวมาติดต่อเลยครับที่มีออฟฟิศไว้สำหรับ นะครับนั่งคุยกันปรึกษาหารือสิจ้าง เวทีเครื่องเสียงชุดใดหมอลำผู้ใดนักร้องทั่วฟ้าเมืองไทยครับผม รถแห่ มีหลายคันรถแห่มีอยู่4คันรถแห่น้อยใหญ่รถแห่คันหน่อยมีคันหนึ่งครับ รถแห่ ใหญ่มี4คันนะครับ แล้วก็เวทีเครื่องเสียงมีหลายชุดหลายขนาดตั้งแต่จิบจิบขึ้นไปฮอตออนทั่ว นะครับหรือจะเอาแบบเครื่องเสียง อย่างเดียว ส่วนสำหรับ เครื่องเสียงประจำวงเสียงอีสานนี่ โอ้งานสู้มือครับผม โดยทีมงานอาจารย์ขนอครับ นี่ครับบรรยากาศช่วงนี้กะ อากาศเย็นสบาย มีหนาวแน่กะดูแลสุขภาพนะครับมาเที่ยงมากกะฮ้อนค่ำมากกะหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับดูแลสุขภาพนี่เด้อครับพี่น้อง FC ทุกๆท่านครับผม ช่วงนี้ผมบ่มีการมีงานครับผมก็เลยมาถ่ายตะคลิปอยู่ในโกดังนี่แหละครับผม นะครับ ความเคลื่อนไหวของทีมงานเฮาก็อยู่ตรงนี้นะครับ มีมันออกบ่พร้อมกันดอกมีบางน้อยก็มีบางน้อยก็บ่มีครับผู้ใดบ่มีงานก็ไปนำกัน ช่วงนี้ไปมีต่างคนต่างมีงานก็ แยกย้ายกันไปคันบ่มีงานก็เอิ้นกันไปนำอยู่ครับนี่ครับ นี่กับความสามัคคีของทีมงานก็ต้องสินะครับ มีงานหน่อยหนึงบ่มีก็เอิ้นกันไปนะครับ สำหรับบนสายสาวเฮาก็ ยินดี ต้อนรับ สมาชิกผู้ใดอยากมาเป็นคอนบอกคอนวอยเป็นมือมิกเป็นโชเฟอร์ ไปเบิดครับ ยังรับสมัครอยู่ด้วยครับเด้อช่วงนี้ ใครอยากได้ มาเป็นส่วนหนึ่งของทีมงานอุบลสายัณต์ซาวด์ก็ติดต่อกับท่านอาจารย์สายัณต์ ทองสวัสดิ์ได้เลยครับ หรือจะ ติดต่อกับประจำหน่วยแต่ละหน่วยแต่ละหน่วยเนาะครับเนาะ กับ FC คงจะหูดีครับ หน่วยใดผู้ใดเป็นคุมผู้ดูแลเป็นมือเมก นี่ครับนี่รถแห่อาจารย์โรดี นะครับแห่ซีกำลังสิพร้อมสิออกการออกงาน อ่ะจากนั้นก็ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับคลิปนี้เอาไว้สวัสดีเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ